เห็นไหมว่ามันมืด เห็นไหมว่ามันมืด ขี้เมฆลอย ขี้เมฆลอย <coughs> มาแล้วมืด มืดมาแล้วเมื่อวานนี้ตกเพียบเลย วันนี้แค่มืด <coughs> มืดมันมืด ฮะ ตกแก้วไหน <laughs> ตกตรงนู้น ออกมาถ่ายลมออกมาถ่ายลมถ่ายฝนถ่ายขี้เมฆ มืดเลย เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย ลมพัดมืดเลย ลมพัดมืดเลย อืม ทำไงตัดต้นไอ้นั่นได้ ทำไงตัดต้น วาสนาที่มันตายข้างบนนั้นได้ สูง เมฆ เมฆลอยตัว เมฆลอยตัวหวานเทซะ หวานเทซะ ดูอาบน้ำแล้วอ่ะ ตัวกี่โมงไม่รู้ให้อาบน้ำแล้ว ทำไมข้อมาเกี่ยว เมฆฝน ฝนก็จะลอย ยังอยู่ไหมหมา หมายังอยู่แข้งแข้ง ปลูกอยู่ตรงนี้ หมาหมา อืม แน่ เมฆยังลอยอยู่ ตรงนู้นอ่างแก้ว ตรงนู้นเขาเรียกเขาอ่างแก้ว เขาอ่างแก้ว หมายังอยู่เลยมืด มันมืดเลยอย่างเงี้ย ไปข้างนอกสิ มากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ลมพัด ลม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อม มาแล้ว มาเป็นเม็ดเม็ดแล้ว ตายหมดตอนนี้หน้าตอนนี้ก็ตาย เออชะอม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขาวอันแก้วมาแล้ว ขาวมาแล้ว มาแล้วมาแล้วฝน ยอดเอาสิต้นมันทำอะไรเรา ล้มสิ ถ่ายเรื่อย ถอยไปก็ถ่ายไป เดินถอยไปก็ถ่ายไปถอยเข้าบ้าน เนาะ นอนดูล้มดิ ยอดสะเดา ลมข้างบนลมบน ลมบนมันแรง ท้องไหล ท้องไหลมันวานยังตุ้มอยู่เลย ดูลมดิลมบนมันแรงใช่ไหม ลมบนมันแรง ตกแล้วตกแล้ว ลงเม็ดมาแล้ว สาวแลมันวิ่งใส่ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวก่อนฝนมา ว่ามันฝนมันตกก็เต้ ฝนมันมาตัดยังไงเรา อืม ตกแน่ตกแน่ เดินหน้า ดู แต่แรกมันเริ่ม ฝนตกมันก็จะเริ่มส่งเสียงแล้ว ฝนตกฮะ ลมแรงอะดิ อืมเนาะ เดี๋ยวมันจะส่งเสียงเจ้าเลย
มันเป็น
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตุดโดงไปแล้ว
แบบน้ำฝน
ฮะ
แบบน้ำฝน
อืมมาแล้ว มาแล้ว ฝนก็จะมาแล้ว เอาเล็กมาแล้วพอดีเลย
เลือกไปเลย
เออนั่นนะ
หยุดที่กันหลงมั้งตรงนี้เล็กหยุดไม่ให้เลย
หยุดที่ไหนแล้วตัวยายมันไปส่ง ยายไปส่งสายแล้วมาแล้วอารมณ์ไป เอาปังนู้น ฝนก็ตกก็ทีเล็กไปนู้น
ตรงนี้ก็ได้
ฮะ
ไปตรงนู้นก็ได้
มันก็วิ่งไกลอีกหน่อยมังนี่มังมาล่ม มาแล้วเห็นไหมฝนมาแล้วบอกว่าฝนตกซ้ำก็ซ้ำเลยเห็นไหม แต่แล้วคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ฝนตกจริงๆ